ข่าวด่วนครับทุกคน เปิดภาพการ์ดเดินตามน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ในขณะที่กำลังจะไปทอดผ้าป่าครับ ที่วัดท่าเสาจังหวัดสมุทรสาครนะครับ เรียกได้ว่าปังสุดๆสำหรับลูกสาวครับทุกคนนะ มีการ์ดเดินตามมากกว่า 10 คนอีกอ่ะต้องบอกว่าดังมากๆครับทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะแล้วก็ตอนนี้ชื่อเสียงของน้องเนี่ยดังไกลมากๆเลยทีเดียวครับทุกคนแล้วก็อุ้มอิ้มเห็นแล้วก็รู้สึกว่าขนลุกเนาะเหมือนเป็นแบบว่าหมอลำมาเฟียน้อยอันนี้เป็นคำเปรียบเปยนะครับทุกคนเพราะว่ามีการ์ดเดินตามครับทุกคนก็รู้สึกภูมิใจนะทุกคนแล้วก็ขอบคุณเนาะสำหรับทางด้านเขาเรียกว่าอะไรผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่รักแล้วก็เมตตาน้องนั่นเองครับอย่างที่บอกครับทุกคนว่าน้องเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ เรียกได้ว่าเป็นคนที่ ไม่คิดว่าตัวเองดังครับทุกคนเนาะอย่างมีเหตุการณ์หนึ่งที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องไปแสดงอยู่ที่งานกลางแจ้ง แล้วทีนี้มีตำรวจหลายนายเนี่ยมามีตำรวจหลายนายเนี่ยครับทุกคนมาแบบว่าคุ้มกันน้องน้องก็ค่อนข้างที่ตกใจครับน้องค่อนข้างที่จะตกใจมากๆเลยครับทุกคนแล้วก็เหมือนกับว่า ไม่คิดว่าตัวเองดังครับทุกคนเหมือนกับจะมาดูแลหนูทำไมขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนน่ารักมากๆ แล้วก็บรรยากาศเมื่อคืนก็ถือได้ว่าเป็นบรรยากาศที่โอ้โหน่ารักสดใสมากๆครับทุกคนเนาะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปทอดผ้าป่า ท่ามกลางยูทูบเบอร์แล้วก็ FC แฟนคลับที่ไปรายล้อมน้องเนี่ยเยอะมากๆนะครับทุกคนเข้าไปรายล้อมอุ๋งอิ๋งเยอะมากๆเลยนะเมื่อคืนนี้ วินาทีที่น้องปรากฏตัวครับทุกคนแล้วก็วัดท่าเสาสมุทรสาครเนี่ยต้องบอกว่าเยอะแบบสุดๆเลยนะครับสำหรับคนที่ไปชมน้องเมื่อคืนนี้นะครับทุกคนก็ดีใจกับน้องด้วย อย่างเมื่อเช้านี้ครับทุกคนก็เป็นทางด้าน พี่ยิ่งยงยอดบัวงามเนาะที่ได้มีการ ลิปซิงค์เพลงน้อง แล้วก็มีการออกมาเต้นเพลงน้องครับทุกคนก็ถือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ครับทุกคนรักแล้วก็เอ็นดูเมตตาน้องเนาะเวลาที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะออกเพลงไหนมาเนี่ยหลายคนก็จะนำเพลงของน้องเนี่ยไป cover นั่นเองครับ ดาราชื่อดังครับ ยังออกมาเล่นเพลงนี้และร้องเพลงนี้ได้ด้วยลำไยไหทองคำครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเจ้าแม่แห่งวงการลูกทุ่งเลยก็ว่าได้ ก็ทนไม่ไหวเหมือนกันครับทุกคนออกมาลิปซิงค์เพลงนี้ ลงช่องดังของตัวเองที่มีผู้ติดตามมากกว่า 8 ล้านคนลงบนโซเชียล เรียกได้ว่าตอนนี้คนแห่ดูเป็นล้านนะครับ ต่อมาครับทุกคนแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังอย่างพิมรี่พาย ซึ่งถ้าพูดคำว่าพิมรี่พายเนี่ยไม่มีใครรู้จักนะฮะไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ ทั่วประเทศรู้จักพิมรี่พายครับทุกคน และพิมรี่พายเนี่ยใช้เพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ไปเล่นแผ่นเสียง ซึ่งมีผู้ติดตามเนี่ยโอ้โห 5 ล้านคนครับ และต่อมาครับทุกคนพลาดไม่ได้เลยครับ ที่จะต้องนำเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปเล่น นั่นก็คือพี่หญิงลีศรีชุมพลครับศิลปินแกรมมี่ครับทุกคนที่ต้องบอกว่าโอ้โหมีเพลงฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองครับ และพี่หญิงลีก็ลิปซิงค์เพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้ เพราะฉะนั้นครับทุกคนตอนนี้เพลงของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยยอดวิวพุ่งไม่หยุดครับนะครับจากเมื่อวานนี้ครับทุกคน 4 ล้านตอนนี้ครับทุกคนก็จะมุ่งสู่ 5 ล้านวิวแล้วนะครับ หลังจากที่ทุกคนเนี่ยตามมาจากแอปดังอย่างตอตอนั่นเองครับทุกคนก็ถือว่าได้รับกระแสตอบรับดีมากๆ จนพ่อโจครับทุกคนภูมิใจมากๆ ได้มีการแชร์นะครับทุกคนข่าวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยออกไป นี่แหละครับทุกคนคือผู้สร้างและผู้บริหารที่เขารู้จักเลือกเพลงต่างๆ แล้วก็คัดกรองสิ่งดีๆ ให้กับลูกสาวอย่างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายคนมากๆอินฟลูเอนเซอร์ทั่วฟ้าเมืองไทย ที่อุ้มอิ้มอาจจะกล่าวไม่หมดครับทุกคนเพราะว่าเยอะมากจริงๆ เยอะมากถ้าทุกคนไปไล่เลียงดูนะครับ เราเนี่ยโอ้โหจะได้เห็นเลยว่าคนทั่วฟ้าเมืองไทยจริงๆครับที่ได้มีการเล่นแผ่นเสียงนี้นั่นเองครับทุกคนดังไกลไปแล้วสำหรับเพลงนี้ยินดีกับน้องด้วย และทีนี้หลายคนเนี่ยอยากจะทราบความรู้สึกของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง อย่างที่บอกว่าวันที่ไปบวงสรวงภาพยนตร์คายอ้อนะครับอุ้มอิ้มมีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดน้องครับทุกคนคือดีใจมากวันนั้น และเราก็ได้ไล่ดู feedback ด้วยกันกับคุณครูหมอนอิงครับว่าตอนนี้มีใครเล่นแผ่นเสียงของน้องบ้างอะไรต่างๆ ครับทุกคนอุ๋งอิ๋งพอทราบว่ามีคนเล่นแผ่นเสียงเยอะอย่างเช่นพี่ลำไยอุ๋งอิ๋งรีบคว้าโทรศัพท์ไปดูแล้วน้องก็ดีใจแล้วก็ยิ้มดีใจแล้วก็แบบคือมันเป็นความภูมิใจของศิลปินนะครับทุกคนที่ผลงานเพลงของตัวเองเนี่ยถูกเล่นแผ่นเสียงเยอะมากๆ น้องภูมิใจครับแล้วน้องยิ้มแบบเรารู้สึกเลยว่าอุ๋งอิ๋งมีความสุขมากๆ และสิ่งสำคัญที่สุดวันนี้ถ้าไม่มีพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับนะครับช่วยดันเพลงนี้ให้ติดหนึ่งในมาแรง ให้ติดหลายๆเรดิโอนะครับเพลงนี้ก็เกิดขึ้นไม่ได้แน่นอนครับทุกคนเพราะฉะนั้นยกความดีความชอบให้กับ FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยนะครับเทไปทั้งใจเลย เพราะว่าอะไรถ้าเราไม่ดันไม่แชร์ ไม่เชียร์นะครับไม่เล่นแผ่นเสียงอย่างอุ้มเองเนี่ย เล่นประมาณเกือบ100 ครั้งแล้วก็ว่าได้ ให้เพลงนี้ครับทุกคนให้มันแบบถูกรู้จักไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับทุกคนจนกลายเป็นตอนนี้ คนเอาไปเล่นเป็นแสนแสนคลิปแล้วนะครับทุกคนก็ดีใจกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วย ดีใจกับคนเบื้องหลังนะครับอย่างอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนี่ยเขาก็สุดจะภูมิใจเลยครับทุกคนในตัวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะกับการที่ทำเพลงนี้ให้ และเพลงนี้ก็ถือว่าเป็นคำที่แบบโอ้โหเป็นคำที่เราไม่ค่อยได้ฟังจากที่ไหนนะครับเป็นคำที่ ใช้คำโบราณมาผสมผสานกับคำสมัยใหม่ทำให้เพลงนี้เนี่ยออกมาอย่างสละสลวยครับทุกคนเนาะก็วันนี้ดีใจครับที่เหล่าบรรดาพี่ๆในวงการหมอลำหรือว่าลูกทุ่งเนี่ยแห่นำไปเล่นกันครับทุกคนรวมถึงพี่ยิ่งยงยอดบัวงามด้วยนี่เขาก็จะเล่นท่าของเขาด้วยนะ แล้วก็แบบเต้นตามจังหวะได้เป๊ะมากสำหรับพี่ยิ่งยงนะครับทุกคนวันนี้ดีใจมากๆนะครับที่ศิลปินรุ่นในตำนานเลยที่แห่กันมาเล่นแผ่นเสียง แล้วก็ได้รับความนิยมแบบสุดๆครับทุกคนกับการที่แบบว่า เล่นแผ่นเสียงนี้ยอดวิวดีทุกคนนะแล้วก็กลายเป็นกระแสกลายเป็นไวรัลกันทุกคนเลย แล้วก็ขอบคุณ FC แฟนคลับแท็กอุ้มอิ้มข่าวกระแสรัวๆมากนะครับวันนี้ที่พี่ยิ่งยงเนี่ยได้มีการนำแผ่นเสียงนี้ไปเล่นอุ้มอิ้มก็ได้ข่าวสารจากพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับนี่แหละที่ได้มีการส่งข้อมูลข่าวสารมาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแส ในทุกๆเรื่องราวเราก็อยู่ด้วยกันทุก moment นะครับอุ้มอิ้มก็ต้องขอขอบคุณ FC แฟนคลับขอบคุณแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วย ที่ ติดตามอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนาะแล้วก็อยากให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสเล่าข่าวอะไรต่างๆ ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็เชื่อว่าทุกคนก็จะยังอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนแล้วก็เร็วๆนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนมีชื่อเข้าชิงนะครับสวนดุสิตโพลนะครับทุกคนต้องบอกว่าโอ้โหนะต้องเป็นศิลปินดังเท่านั้น หรือว่าเป็นคนดังเท่านั้นเลย ในปีนี้ที่เป็นที่สุดแห่งปีนะครับต้องมีชื่อเข้าไปในสวนดุสิตโพลนั่นเองครับทุกคนก็ต้องบอกว่าหลายคนเนี่ย เขาไปโหวตกันแล้ว เมื่อวานนี้อิมก็ได้มีการลงข่าวไปแล้วครับทุกคนแล้วก็รวมถึงนะครับรางวัลคมชัดลึกวันที่ 18 นี้อีก 2 วันนะครับ เตรียมเสนอรายชื่อเลยเดี๋ยวเราจะมารุกกันรัวๆนะครับกับการเสนอรายชื่อในวันที่ 18 นี้นะครับทุกคนสำหรับคมชัดลึกอวอร์ดนะครับสาขา ลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมครับทุกคนแล้วก็อุ๋งอิงจะต้องไปสู้กับโอ้โหนะฮะหลายๆวงการมากๆเลยครับทุกคนก็ต้องมารอติดตามกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับลูกสาวอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสครับทุกคนกำลังเดินทางไปถ่ายละครก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ขอบคุณ feedback ต่างๆ ขอบคุณพี่ยิ่งยงยอดบัวงามนะครับที่ได้มีการนำเพลงของอุ๋งอิง ไปเล่นพี่ยิ่งยงก็คือแบบโอ้โหเต้นสนุกสนานมากวันนี้ก็ต้องขออนุญาตนะครับแฟนคลับพี่ยิ่งยงนะที่นำคลิปวิดีโอมาอ่านข่าวให้กับ FC แฟนคลับได้ฟังกันเป็นคลิปน่ารักน่ารักนะทุกคนแล้วก็มีอีกหลากหลายคนมากๆเลยที่นำแผ่นเสียงของน้องอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยไปเล่นกันแบบโอ้โหต้องใช้คำว่ารัวมากจริงๆนะครับเมื่อวานนี้ก็เป็นทางน้องแอมเนาะศิลปินแกรมมี่ที่ร้องเพลงสาวสำน้อยคอยฮักได้เป็นเพลงดังเป็นเพลงฮิตไปแล้วนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับฝากพ่อแม่ด้วยนะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอุ้มอิ่มฝากกดติดตามด้วยฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยใกล้จะครบ 200,000 sub แล้วนะครับก็ฝากพ่อแม่ด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ